มาแล้วมาอยู่กับลุงปิงทีวีอีกแล้ว มาเจอกับวงแหวนนักรบมารอบนี้ลองมาดูกันว่า126คัมภีร์ จะพอสำหรับ โมทอสตัวนี้ไหมหรือว่าลุงอยากได้โมทอสมา ลองดูกันทุกคน สุ่มไปเลย1ครั้ง ขอให้ได้นะ2ครั้งภายใน2ครั้งอปติเทเทนะอปติโยอปติโถปติเทอปติตึดอปติตึดตึดตึด มาดูสิได้ไหม โอ้โหได้4ครั้ง เดี๋ยวลองจะกดน้อยๆดูกันนะ มา ทีนึง เดี๋ยวปั๊บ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 ลองดูดิกดน้อยๆมันจะออกไหม จะออกดีกว่าไหม เฮ้ากดน้อยๆดันดีกว่าไอ้เชี่ย สุดยอดอะไรวะ กดน้อยๆดันดีกว่ากดมากๆแม่งไม่ดี สุดยอดรับไปเลยครับ โอ้โหได้เท่าไหร่วะเนี่ย5อันบวก1 skin โอ้โหสุดยอด ตอนนี้เรามีอยู่9แล้วนะขาดอีกที่ ไม่พอแน่ทุกคน9 9ลองไปดูซิ อ๋อทอสมัน12ทุกคนโอ้โหไม่พอได้เป็นแค่ซาต้านะทุกคนต้องไปเอาอีก โอ้โหเสียดายมากๆไม่พอเฉยเดี๋ยวดูกันดิ ไปดูที่ไอเทมตัวนี้มันจะต้องซื้อเท่าไหร่1คัมภีร์6 1คัมภีร์6อันนี้อ่ะ อันไหนที่มันจะคุ้มกว่ากัน น่าจะหมดแล้วทุกคนโอ้โห ลองดูซิว่ามันจะได้ไหม เสี่ยง โอ้โหจะได้เปล่าวะออกวะเนี่ยลองดูซิขอให้ออกได้สัก3โอ้โหอันเดียว2อันเถอะอันเนี้ยจะได้เลย โอ้โหดันไม่ได้ทุกคน ขาดที่2อัน โอ้โห เราจะไปเอาตรงไหนวะเนี่ย จะได้อยู่แล้วทุกคน ขาดอีก2อันนะ ยังไงใครสนใจก็ จัดการอะไรนะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงขอตัวไป ต้องหาคัมภีร์เพิ่มอีกสัก หน่อยนึงก่อนทุกคน ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า